ดอกไม้นะคะ นี่กุหลาบหินค่ะ ดอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ดอกมะเขือค่ะ มาชมดอกมะเขือนะคะ ทุกท่านช่องพี่พิมพ์สตอรี่นะคะ ปลูกในกระถางค่ะ จะได้กินไหมเนี่ยนี่ตุ่มๆตุ่มๆหนึ่งลูกนะคะเนี่ย นี่อีกค่ะ นี่อีกตุ่มหนึ่งค่ะ ปลูกในกระถางเอาใบไม้มาใส่อีกนะคะ มีหลายลูกเหมือนกันนะคะ ตุ่มๆอันนี้กุหลาบตูมนะคะกุหลาบตูม สีชมพูค่ะทุกท่าน สีชมพูนะคะ อันนี้ก็บานแล้วค่ะ บานแล้วจะห้อยเขาห้อยไปข้างในพี่พิมพ์ก็จับเขาออกมาเขาเลยงอๆแบบนี้นะคะเนี่ย เขาห้อยเข้าไปตรงข้างใน เราก็ลืมดูนะคะ เราลืมดูเขาก็เลยจับออกมาค่ะ จับกิ่งเขาออกมา กุหลาบสีชมพูนะคะ จะมีกลิ่นหอมนะคะ แต่ว่า เราจะไม่เข้าไปหอมเขาค่ะ เพราะเขาอยู่กับต้นนะคะ โบราณก็ ไม่หอมดอกไม้ที่ต้นนะคะ หลบแดดหลบแดด ตอนนี้ก็ ขมุกขมัวอยู่นะคะ ขมุกขมัวนะอากาศ จะขมุกขมัว เจ้าสามานอนหลับอยู่นะคะทุกท่าน กูก็เดินออกไปแล้วนะคะ รู้ว่าจะขึ้นถนน ทำท่าจะตกแต่ไม่ได้ตกที่นี่นะคะ ดูแล้ว เคี้ยวขนมไปด้วยค่ะ ก็หน้าฝนก็จะ ดีหน่อยค่ะ ต้นไม้ก็จะงามดีนะคะ ในหน้าฝน ก็ไม่ต้องรดน้ำมากมาย วันนี้ยังไม่ได้รดรอฝนก่อน รอฝนก่อนนะคะ รอฝน นี่กระรอก เห็นไหมคะเจ้ากระรอกน้อย ก็ในบ้านเราก็จะเอา ขนุนเอามะม่วงวางให้เขากินนะคะ นี่ค่ะเจ้ากระรอกน้อย ตรงถนนนะคะ จะตายไปไหนอะเจ้ากระรอกน้อย ขยายแล้วมันจะผ้าๆหน่อยนะคะ ไปแล้วค่ะวิ่งไปนู่นแล้วค่ะ กระรอกน้อยนะคะ เขียวชอุ่มเลยค่ะในหน้าฝนนะคะ จะไม่เห็นพระอาทิตย์นะคะ เพราะว่า ขมุกขมัวมีเนี่ยพระอาทิตย์อยู่ตรงนั้นขมุกขมัวอยู่นะแต่ไปตกที่อื่นค่ะทุกท่าน ตกที่อื่นนะคะ ไม่ได้ตกที่บ้านพี่พิมพ์นะคะ ดอกพุธเขาก็เริ่ม โอ้เหี่ยวนะเนี่ย เมื่อเช้าเดี๋ยวต้องเอาน้ำมาลดให้เขาหน่อย เดี๋ยวเขาจะเหี่ยวนะคะ ต้องการน้ำ เขาต้องการน้ำ เดี๋ยวก็เป็นเพี้ยนะคะ มะกรูดเดินไปนู่นนะคะเจ้ามะกรูด เขียวชอุ่มเลยค่ะทุกท่านเดี๋ยวข้ามไปดูน้ำหน่อยสิ น้ำที่ว่า ลอยเข้ามาจกหญ้าไปเกี่ยวหญ้า เอาแต่ยอดอ่อนๆไป มองไม่เห็นน้ำเนี่ยตรงนี้มันสูง <laughs> ทำอะไรอะร้องถาม นู้นมองไม่เห็นน้ำเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าใครเนาะใส่หมวกกันน็อก ทักถามพี่พิมพ์มา ทำอะไร นี่ค่ะแดดยามเย็นนะคะ จะเงียบนะคะ ผู้คนไม่ค่อย วิ่งไปมานะคะต้องใช้เงินไปตลาดก็ต้องใช้เงิน อันนี้มะระลูกเล็กนะคะ ในกระถาง ดอกแค ต้นโตแล้วนะคะไอ้ฟักทองนะคะนี่ค่ะ ฟักทอง เริ่มโตแล้วจะรอฝน ก็จะไม่รดน้ำนะคะ รดไปหน่อยเมื่อเช้านะคะ ว่ามันจะรกๆตรงนี้เอากิ่งไม้มาสะไว้ค่ะไม่มีที่ทิ้งนะคะเดี๋ยวเขาให้เขาเลื้อยไป ชบาตุ่มๆนะคะ ชบา สีชมพูนะคะทุกท่าน พี่พิมพ์ก็ขอลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ